ทีมงานเสี่ยอิด เก็บกู้ข้าว มื้อนี้มีงานใส่แนวยิดมื้อนี้ เนาะเอานี่เอานี่สักก่อนนะ เดี๋ยวผู้ใดที่ นะครับมีงานอยากจะใช้บริการมาติดต่อที่ลานพ่อปู่ผมขาวนะยิดนะ ทีมงานครับ ทีมงานเสี่ยยิดครับเนี่ย ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนราคามิตรภาพนั้นนะ น่ายิดนะ ราคามิตรภาพนะครับ มิตรภาพ ผู้ใดที่เกี่ยวเขาช่วงนี้จะเฝ้าเกี่ยวเด้อ อากาศฝนยังบ่เบิดครับมื้อนี้ที่มีฝนอยู่น้อยนึง มื้ออื่นก็จะเป็นครึมๆอ่าวันไหนพฤหัสพฤหัสจังค่อยที่มีแดดจังค่อยเกี่ยวครับ อย่าเฝ้าตอนนี้ร้านร้านเต็มอยู่ นะครับ ครับ สักสองสามมื้อแดดออกมื้อนี้วันอังคาร วันอังคารจะมีฝนเล็กน้อยครับแล้วก็วันพุธก็จะเป็นครึมๆฝนจะไม่ค่อยมี นะครับวันพฤหัสจังค่อยที่มีแดดครับ วันพฤหัสจังค่อยจังค่อยที่มีแดดนะครับเพื่อนพี่น้องที่ที่เกี่ยวข้าวก็รอจักหน่อยอย่าอย่าเพิ่งเกี่ยวนะครับ เพราะว่าเกี่ยวแล้วนี่ถ้าเกิด ตากบ่แห้งนี่นะครับข้าวเสียหายนะครับ ข้าวอยู่ในน้ำมันบ่เสียหายได้ยิดนะ ข้าวอยู่ในน้ำบ่เสียหายครับพี่น้องเพราะว่า นะครับตอนนี้ถึง นะครับน้ำในห้องก็ที่หลายอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้บ่ได้เสียหายนะครับ อย่าเฝ้าเกี่ยว อย่าเฝ้าใจเย็นๆนะครับให้ฝนเบิดก้อนดีๆจังค่อยเกี่ยว นะครับ ครับเอามาแล้วเดี๋ยวมันจะ ตากบ่แห้งแล้วเขาจะเสียหายนะครับใจเย็นๆนะครับยินข่าวว่าข้าวเหนียวจะขึ้นอยู่ นะครับนะผู้ใดเกี่ยวลาลานี่เขาบอกว่า กิโลโลสิบห้าบาทนะข้าวเหนียว ยินข่าวใจเย็นเด้อผู้ใดที่ ครับข้าวแห้งข้าวแห้ง ผู้ใดเกี่ยวลาลาเนี่ยเขาบอกว่าข้าวเหนียวที่ราคาดีครับพี่น้องที่ผู้น่ะ เออโลละโลสิบห้าบาท ผู้ใดเกี่ยวเร็วๆนี่นะครับ ประเทศจีนข้าวเจ้าครับข้าวเจ้า ครับข้าวเจ้าครับเขากินข้าวเจ้าครับมากินข้าวเหนียวเนี่ย ครับข้าวเจ้าครับผมเขาซื้อประจำทุกทุกทุกปีครับ แต่ว่าคนเขาที่ ซื้อซื้อ หมด หมดทั้งปีน่ะห้าแสนตัน ครับผม ครับข้าวเจ้าครับข้าวเจ้า แต่ว่าประเทศไทยซื้อของประเทศจีนนี่หลายหลายกว่าประเทศจีนซื้อของประเทศไทยครับเขาเรียกว่า ไทยขาดดุลการค้าประเทศจีนได้ยึด เช่นเขาเนี่ยซื้อของเขาร้อยหนึงเนี่ย เขาส่งของมาขายขายประเทศไทยเนี่ยพันหนึ่งที่นะ ขาดดุลกันบักสิบเท่าเลย
เดี๋ยวลมก็ยังซื้อรถเกี่ยวสองคันเลย
นั่นละของ ประเทศจีนเนี่ยนะ เอฟ เอ็ม World
กินได้ล่ะ
ของจีน เอฟ เอ็ม World แต่ว่าอีกคันหนึงเป็นของยันมาญี่ปุ่นเนี่ย
โอ้จะกินเด็กเขามา
ครับ เอฟ เอ็ม World คันแรกครับคันแรก เอฟ เอ็ม World เนี่ยของประเทศจีน ของประเทศจีนกับ นะครับซุมื้อนี้เขาเขามาขายในประเทศไทยหลายครับรถไฟฟ้ากับ ของประเทศจีนครับเนี่ย บี วาย ดี นะครับ
ของเขามาขายให้หลายก็รับ
แมนแมนถูกต้องเลยเขาซื้อ เขาซื้อเขาซื้อของจากจากไทยเนี่ยประมาณจังเช่นสมมติร้อยบาทเนี่ยเขาซื้อของจากเขาเนี่ยพันหนึ่งสินะเขาเรียกว่าขาดดุลการค้า <laughs>
พอสม่ำเสมอกัน
ครับขาดดุลการค้าเพราะว่านะครับ
อ๋อเขาซื้อ
ตอนนี้สิน สินค้าในประเทศไทยเนี่ยนะครับส่วนมากที่สั่งมาจากประเทศจีนเพราะว่า ต้นทุนมันถูกประเทศไทยเฮ็ดแข่งเขาบ่ได้ นะครับ ตอนเนี้ยมันเป็นแบบนี้ครับ
ผมไม่เหงา
แม้แต่รถรถไฟฟ้าเนี่ยสามล้อที่วิ่งกันอยู่เนี่ย ของจีนเบิดครับ ของจีนทั้งหมดครับผมครับ
ของพวกที่ที่คุณสั่งมาไหม
บอกครับ เพราะว่าของประเทศจีนมันเฮ็ดมันเฮ็ดมันเฮ็ดถูก ถูกแล้วก็ นะครับ มันต้องมันมันมันมีอายุการใช้งานเด้อ เฮ็ดไปใส่ไปจากปี ใส่ไปหาปีสิบปีต้องต้องถิ่มแล้วนะครับ ต้องถิ่มแล้ว เพราะว่า นะครับ เสื่อมคุณภาพ
อายุการใช้งานอะไร
ครับถูกต้องครับ ระบบความเป็นที่ เฮ็ดให้ สินค้าราคาถูกแล้วก็ดี ดีพอประมาณไม่แม่นว่าดีดีหลายนะ อ่าเฮ็ดหลักการก็เป็นอย่างนี้
หน่อยซื้อให้
ครับ ครับ ลูกโดเสียอ้วนออกมาอีกครับ เอา ครับเออเอา
จึงไม่มือกันก็จะกิน
ไอ ครับของไม้เครื่องมือเพราะว่าระบบ เขานี่ รัฐบาลเขานี่ควบคุม ควบคุมไอ้ วัตถุดิบครับ วัตถุดิบก็คือเช่นพวกเหล็ก พวกแร่ธาตุทุกอย่างเนี่ยเขาจะควบคุม บ่ให้มันแพง บริษัทที่ที่ซื้อไปเฮ็ดรถเนี่ยเขาก็จะเขาจะเฮ็ดราคาได้ได้ได้ถูกนะครับ จัง แร่กัน ทำไมแบตเตอรี่ของประเทศจีนเนี่ยมันถึงรามันถึงราคาถูกสุด เพราะว่าประเทศเขามันใหญ่ครับ ประเทศเขามันใหญ่ครับ แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติเขามันเขามันหลายนะครับ ครับ รัฐบาลจะจะควบคุม แร่ธาตุ นะครับบ่ให้ผู้ใดเป็นเจ้าของคนใดคนหนึ่งนะครับ รัฐบาลเป็นเจ้าของแล้วก็ซีแบงค์ขายให้บริษัท ผู้ผลิตสินค้านะ ของเขาก็เลยก็เลยถือครับ อ่าเช่นรถแมคโครตัวนี้ที่ขายดีสุดจะจะเป็นรถแมคโครซันนี่ นะครับซันนี่ ซันนี่ขายดีครับซันนี่ นะครับรถยนต์ไฟฟ้าที่ที่ที่วิ่งอยู่นะมีแต่ของกิน
ก็คือว่าของ ของเถือกแต่ว่ารู้จักอายุการใช้งาน
แม่เมียอยู่ครับครับเขาที่เฮ็ดแบบนี้ครับ
ของจริงอ่ะ
เสียแล้วก็เอาทิมเลย นะครับ นะครับ
แต่ว่าดีแต่ผู้ยิงหน่อยผู้ใช้
แม่นครับทุกคนจะเข้าถึงเพราะว่าราคาสิบ่แพงหลายคุณว่าครับเนี่ยขี่ไปแล้วคุณเนี่ยรถไฟฟ้า รถจักรยานไฟฟ้าสองล้อ แบตสิบสองโวลต์ นะครับแบตสิบสองโวลต์
แต่ว่าอายุการใช้งานจะกี่ก็
ครับ
ผมจะบอกเลย
ครับทีมงานนะพักกินน้ำกันเด้อกินน้ำเด้อเครื่องดื่ม นี่ครับวิถีชีวิตของ บ้านเฮาพี่น้องเนี่ยคือเกี่ยวเขาเรามาตากเขาเราต้องฝนตก มันต้องคอยที่ครบสูตรได้ยิด มันต้องเกี่ยวเขาแล้วตากเขาฝนตกมันคอยที่ครบสูตรชาวนาเนี่ย คันมันสบายหลานมาเมียนชาวนา
แม่น
มันต้องแบบนี้บท
มันลำบากไง
บททดสอบ เนี่ยบททดสอบ
เรากินน้ำกินท่ากันเด้อ
มากินน้ำครับเครื่องดื่มครับเนี่ย
วันนี้ห้องไป
มามากินน้ำกันเสียรัน
สร้างมือเข้ามา มามา
เจ้าของไร่อ้อยเท่าไหร่นี่
เอาละอย่าเนี่ยขอโทษครับดูแลมา
เอาเอาให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่กิจกรรมชุมชนมามา มากินน้ำกินท่าครับเครื่องดื่มจังหน่อย
ที่วางสั่น
ออกกำลังกายตอนเช้าเช้า
โอ้นั่นเขาเขาเอาอีก
เออ
นั่นหมดแล้วนะ
ลานพ่อปู่ผมขาวครับนี่คือยาย มีการ เออไม่มีจะเสียเรายกสุดท้ายเรายกสิบสองแล้วนั่นนะพง เออชาวนาต้องลำบาก กันบ่ลำบากบ่แม่นชาวนา นี่ครับยายเข่าพี่น้องครับนี่พี่น้องที่ที่เกี่ยวเข่า เสียวคิดว่าจะมาตากร้านพ่อปู่ผมขาวให้ให้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเกี่ยว นะครับอยู่ร้านพ่อปู่ผมขาวพี่น้อง อย่าเฝ้าเกี่ยวได้พี่น้องเด้อ ครับมาปิ้งไก่ปิ้งปลาบ่เนี่ย ปลาดุกปลาดุก นี่พี่น้องก็คือมันเปียกนี่ นะครับนี่คือปัญหาของการทำนานี่พี่น้องบ่ครับนี่เพราะมันเปียกแล้วเขาต้องย้ายออกมานี่ครับนี่ขั้นบ่ย้ายนี่ เสียหายเลยพี่น้องนี่ วันนี้วันที่ นะครับสิบแปดนี่พี่น้องเมื่อนี้นะครับ นะครับสิบแปดก็คือ จะมีฝนตก นะครับกับที่ปริมาณ นะครับเบาบางนะครับพี่น้องอาจจะบ่ตกหนักนะครับในเขต พื้นที่ของตำบลบ้านถันนี่นะพี่น้องอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ นะครับ เสร็จแล้ว นะครับพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นครึมๆพี่น้องครึมๆนะครับครึมๆแล้วก็วันพฤหัสพี่น้องมื้อนี้วันอังคาร นี่นะครับ นี่คือปัญหาของ การทำนาอีก นะครับ ปัญหาของการทำนาก็คือ การตากข้าวแล้วก็ฝนตกนะครับ ในช่วง เดือน อ่า พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งมัน เป็นฝนเปลี่ยนฤดูพี่น้อง คิดว่าที่เบิดแล้วนะครับเนี่ยมันจะมีอิทธิพลจากนะครับ ลานินญาละพี่น้องนะครับลานินญาคือค่าค่าค่าเฉลี่ยของ ฝนก็ที่หลายกว่าปกติพี่น้องนะครับ มันจะเป็นช่วง ท้ายๆของลานินญาพี่น้องเสร็จแล้วก็จะเข้า นะสู่ภาวะความความเป็นกลางนะครับ แล้วก็สู่ ภาวะเอลนีโญก็คือฝน จะตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ย หรือว่าเข้าสู่ช่วงแล้งนะพี่น้องนะครับ ปีหน้าก็คือจะเป็นภาวะเอลนิโยนะครับ ฝนจะตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ย
อย่าหันมาพี่นะ
ครับ เอาเอาไป ครับเนี่ย นี่พี่น้อง